คนวันนี้เรามาเล่นเกม คนแปลกหน้าหรือคนร้ายนั่นแหละ ซึ่งมันเป็นเกมที่เก่ามากๆ ซึ่งผมจะเข้าร่วมล็อบบี้ไหนดี คนนี้ละกันนะ อุ้ย ทำไมมันดูน่ากลัวจัง ผมเล่นด้วยความรู้ศูนย์ ไปได้แล้วมั้ง มันเต็มแล้วเนี่ย เล่นเลย ไม่ใช่ผู้เจ้าของซื้อ โอ้ยไปได้แล้วเพื่อน เอ้ยไปได้แล้ว โอเค อืม โอเค เออ ด้านล่างมันน่ากลัวจังวะไอ้ตรงมุมตรงเนี้ย เนี่ย ตรงเนี้ย หาหายไปละ เอ่อ เอาง่ายปรปรปะตะเป็น ใครมันเลือกฝันร้ายวะ ใครเลือกฝันร้ายเป็นเกย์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  เอ้ยมึงหยุดปลนปรปร ใจพุทธแสงธรรมทำไมมืดอย่างนี้อ่ะ ข้ามข้าม อะไรอ่ะฉันภูมิใจในตัวคุณมากอะไรอย่างงานมันค่อนข้างง่าย งานอะไรอ่ะ มีสี่มีเครื่องกำหนดไฟฟ้าสี่ตัวและคุณต้องเก็บมันอะไรวะ แค่ซ่อมมันทุกอย่างไปทางใต้ คืออะไรวะ ไม่มีใครควรอยู่ข้างล่างนั้นเพราะฉะนั้นคาดหวังอะไรอ่านมันยังไม่จบเลย เครื่องกำหนดไฟฟ้าจะชาร์จระดับวัตถุระเบิดลงไปในทำลายอะไรยี่กระบอก อ่านไม่ทันนะ ถึงแล้ว มันต้องมีอะไรคุณเองคุณเองอะไร มันต้องมีตัวอะไรมาเซตหย่อแน่เลยทำไมไม่ต้องมีวิ่ง มีไฟฉาย มีไฟฉาย เกมเกมหนึ่ง คืออะไรวะอ๋อ น่ากลัวจังวะ อะไร ไปก่อนเลยเพื่อน เช่าหนีมา สด อย่า อย่าเข้ามานะ อยู่ไหมอยู่ไหม มันจะไปได้ไหมอ่ะอุ้ยมันมาอีกแล้วมันมาทำไมอะไร บ่อยอะวะ แล้วกูเรียกคนจีนพุชชีชังหังฮียังหังชีโง่ฮีมานะปูเรียงดังปราบบูบยังปรุงปรุง น่ากลัว ไอ้มาทางนี้ดิ เฮ้ยเพื่อนเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย มีทางเดียวอ่ะ เฮ้ยเพื่อน ไปด้วยดิ หายหมดแล้วเหรอ แอบก่อนแล้วกัน ทำไมมันบอกว่าเบาอะ อุ้ยเกณฑ์สาม อ๋อกูต้องซ่อมไฟ ไอ้เหี้ย เอาแล้วมันอยู่ด้านล่างเลย อุ้ย น่ากลัว โอเคซ่อมไฟซ่อมไฟซ่อมไฟ โอ้ยเหี้ยตาย เฮ้ยมันมันจะมาไหมอะถ้าเกิดเราทำเสียง คืออะไรอะต้องโดนสีแดงเหรอ ทำไม่เป็น มันก็ยากเกิน โอเค เอ้า อะไรวะทำไมพัง เออ คุณถูกจับอะไร อย่ามานะ อย่าเข้ามานะ อู้ดีนะไม่มาทางนี้ โอ้โน โอ้ มันทำยากยิ่งกว่าฟอร์เซเคน อย่าเดิน อย่า โอเค อย่ามา เอา มาพังเลยตรงนี้ เอาเสร็จแล้ว เสร็จแล้วหนึ่ง เสร็จแล้วหนึ่ง แอบก่อน กลัว ตกใจหมดโอ้ยไปพังเครื่องที่กูเพิ่งซ่อม จังหวะนี้ไปห้องอื่นเลย เสียเสียไปด้วยโอ้ อยู่หน้าหน้ากูเลย ใครใครไม่กลัวบ้างกูด่าจริง โอเค มาถึงจุดซ่อมแล้ว สวัสดีเพื่อน โอเคซ่อมเสร็จแล้วเหรอโอเคเพื่อน มึงทำอะไรพลาดวะเพื่อน อืม เปิดลำพังวะพอดี โอ้ย พังมาเพื่อน ช่วยกูด้วย ผมต้องมีสติ โอเค ระวังนะเพื่อนมันอาจจะมีอะไรมาเซ็ตหยอก็ได้ เพื่อนไม่กลัวหน่อยเหรอเพื่อน โอ้ย เพื่อนช่วยทำด้วย ช่วยทำด้วยสิ อย่ามัวแต่อู้ โอเค โอ้ โอเคเสร็จแล้วหนึ่ง เสร็จแล้วหนึ่งเพื่อนเสร็จแล้วหนึ่งไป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  ไม่กลัวเพื่อนอะไร นอนเองก็ได้ เออทางนี้ ทางนี้เพื่อนทางนี้เอ้ยไปทางนู้นเหรอ เฮ้ย เฮ้ย ว้ายยะ เพื่อนทำพลาดเหรอ โอ้โน โอ้โน มา อีดูกล้องก็ได้ ดูกล้อง ดูกล้องฮะ ไปไหนอะ โอ้ อะไรอะ เฮ้ยมันอยู่กล้องหนึ่ง นี่ไง แต่พวกกล้องไหนวะ ลองส่ง เหี้ยอะไร อย่างกับคนแปลกหน้าเลยมึงเกกับล็อบบี้ดีวะ น่ากลัวมากเลย ใครเลือกโหมดวะเนี่ย เอ้ย โอเค ตัดเลยมาเล่นหลายคนเหมือนเดิม โค้ดแค่นี้แสดงว่าเขาเล่นแล้วนะ เขาร่วมโค้ดแคนแคนเนาะ โอเค อันนี้ได้อยู่ อันนี้ผมเคยเล่นนะอันเนี้ยเมื่อสองสามปีแล้ว แล้วผมก็จำไม่ได้ด้วยตอนนั้นผมยังเป็นแบบชายแท้แบบ ชายแท้ฟันน้ำนมอะ ตอนนั้นผมเจ็ดขวบอยู่เลยอะ ง่าย ง่ายเพื่อน เออมันต้องงั้นเพื่อน มันต้อง ยังไงมันก็ต้องยากแต่ใครมันเลือกยากคนเดียววะเฮ้ยใครมันเลือกยากคนเดียว ถามจริงใครเลือกยากคนเดียว โทษทีที่มีเสียงหมาก็คน หมาหุ่งหุ่งจะดูตูดตูด ปิดไฟอ่ะ เปิดไฟฉายแล้วอุ้ย ใครโทรมา นี่นี่คืออัตโนมัติกับคุณที่เริ่ม ตื่นตอนเจ็ดโมงทำภารกิจถึงเจ็ดโมงนั่นเลย คือเอาง่ายคือกูต้องอยู่ถึงเจ็ดโมง ให้มีเวลาบอกตอนนี้ ทุ่มหนึ่ง เอ้ยศูนย์ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ตอนนี้ การตรวจ ตรวจสอบ ไอ พี
No service is available at this time. Calls cannot be made until service is provided.
คนร้าย มันจะมา เราเปิดประตูได้ไหมไม่ได้ อืมอะไรอ่ะอ่านโอเคเป็นแค่กฎแค่นี้เองอ่านหนังสือจะรู้วิธีจะรอด โอเคก็ได้ อ่าน อ่านได้รู้วิธี การเตือนภัยจะทำให้เกิดการบุกรุกดังนั้นมันจึงเป็น งานของคุณที่เงียบลงอีกต่อ ต่อไปไว้ปลุก การขัดนั้นของผู้บุกรุกสูงขึ้นจะเพิ่มขึ้นอย่าให้ผู้บุกรุก จะระระวังหรือคุณ สูญเสียความบริสุทธิ์คืออะไรวะ สภาพการของผู้บุกรุกสามารถเพิ่มความ วิตกกังวลได้เพิ่มเมื่อ ลดความวิตกกังวลอยู่บน บนกล่องและ เปิดเปิดไฟอย่าให้ความวิตกกังวล วิตกกังวล ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์โอเค ผู้บุกรุกเริ่ม จะเริ่ม ซ่อนในตู้ เขาจะ ใครซ่อนวะ เอาแล้วเอาได้ไง ความวิตกกังวลผมหกสิบเพิ่มไปหกสิบสองร้อยเปอร์เซ็นต์เมื่อไหร่ผมตาย อย่า การรับรู้ ทำไมมันฉีดสูงขึ้นเรื่อยๆวะ เพื่อน ว้า เขาจับคนได้ เข้าก่อนเลย เข้าก่อนเลย การวิตกกังวลผมเก้าสิบเก้าสิบสอง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทำไมภาพดำเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ผู้บุกรุกเจอคุณแล้วอ่ะ ผมตาย เอ่อ ดูกล้อง ถ้าเกิดผมดูกล้องผมจะชนะแบบ easy ระวังนะเพื่อน อาจจะมีอะไรมาติดโยนก็ได้ ทำไมสัญญาณเตือนยังไม่หมดอีกวะ ทำไมสัญญาณยังไม่หมดอ่ะ งั้นแค่นี้แหละทุกคน